สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีดวงดาวที่สำคัญมากๆนะคะโคจรย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ ซึ่งหมายถึงการเงินและก็โชคลาภของท่านโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุจจาวิราชดาวพระศุกร์ก็เช่นเดียวกันนะคะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคและดาวที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะอยู่ในเรื่องการงานของท่านและดาวที่สำคัญมากๆอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวดวงนี้นะคะเขาอยู่ในตรงจุดนี้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้และก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมปีหกห้านี้เช่นเดียวกันค่ะแต่ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็หมายถึงตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะคะในช่วงระยะเวลานี้อยู่ในเรือนวินาศก็จะมีความหมายว่าบางท่านนะคะอาจจะ ทำงานนะคะจนไม่ได้ไปไหนเลยเก็บตัวเองอะไรประมาณนี้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์ไปต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะไปอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งไปเพื่ออะไรนะคะก็เรามาดูค่ะก็ไปเรื่องการงานของท่านนั่นเองจะเห็นได้ว่าในเรื่องการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะงานเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะมีงานที่ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างสาขานั้นก็มักจะมีการงานที่เข้ามาอย่างพระราชาค่ะก็หมายความว่างานเยอะนั่นเองหรือถ้าท่านใดนะคะทำอยู่ในองค์กรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็จะมีงานให้ท่านที่จะต้องทำจะต้องสะสางมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องมีความมุมานะมีความพยายามบากบั่นเป็นอย่างมากๆเลยนะคะบางครั้งจะต้องใช้ไหวพริบบางครั้งก็ต้องใช้ ทุกวิถีทางนะคะความรู้ความสามารถของตัวเองเต็มที่นะคะในตรงจุดนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็จะเห็นได้ว่างานในตรงจุดนี้นะคะบางท่านก็อาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านด้วยนะคะหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะ มีงานที่เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านบางท่านก็อาจจะซื้อรถเข้ามาบางท่านก็อาจจะซ่อมรถบางท่านก็อาจจะต่อเติมบ้านซ่อมบ้านอะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์หรืองานหลวงก็คืองานประจำของท่านหรือจะเป็นงานภายในครอบครัวของท่านนะคะมักจะมีเรื่องเข้ามามากมายแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะพยายามมุมานะทำต่อไปนะคะเพราะสิ่งที่ท่านมีความพยายามเหนื่อยยากลำบากตรงนี้นะคะก็นำมาซึ่งการเงินและโชคลาภนั่นเองค่ะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินของท่านได้เข้ามาอย่างมากมายพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนวินาศเช่นนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมส่วนมากนะคะให้หันเหไปในเรื่องของการงานไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอก็จะเป็นการดีเสียกว่าที่เราจะไปนอนในโรงพยาบาลจริงไหมคะเพราะในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็มีสตินะคะรอบคอบทุกฝีก้าวเลยนะคะมิฉะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุเลือดตกผ่าตัดยางออกก็เป็นไปได้นะคะขอให้มุ่งในเรื่องของการงานและพยายามนะคะมักขม้นในเรื่องของการงานโดยที่ท่านไม่ต้องออกไปไหนมากมายนั้นก็จะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรโยกย้ายอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ